ราศี
มาต่อกันค่ะทุกคนค่ะ
ครอบคลุมในดา
ราศีกุม
เชี่ยวชำนาญการ ทางด้านนวัตกรรม พัฒนาสังค
ตั้งแต่ดูมาสวยทุกราศีเลยอะ
มเลิศล้ำ สร้างสรรค์ดีงาม
แล้วเพลงก็คือใช้คำสลัดสลวยเลิศ ดูเครื่องหัวดิ
ทั้งสามนี้นอนั่นคือธาตุลม
เป็นธาตุลมนะคะ ถึงว่าแล้วทำไมถึงเป็นไวรัลอ่ะ มันเนื้อหาในเพลงมันลด อืม เนี่ยมันลื่นไหลไปเรื่อยอ่ะ มันละสายตาดูไม่ได้เลยอ่ะทุกคน ราศีเมษนะคะ เป็นสิบสองราศีที่สวยงามทุกนางเลย สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ เลิศ เลิศอ่ะ เนี่ยชอบการแบบเยืองย่างเขาอะ มันพร้อมเพรียงกันมาก ราศีธนูค่ะ สวย
มาทั้งสามดาราพรรณนาให้เห็นนั่นคือธาตุไฟ
สาวรถ
สิบสองราศี
พี่ยาย ท่อนนี้แหละไวรัลเลย
แห่งโหราศาสตร์ด้วยนาคาถาทางการเจรจาของความสัมพันธ์อิทธิพลนั้นของราศีสั่งเสริมสิ่งดีต่อชีพชีวันบ่งบอกนิสัยบุคลิกครบครันความพิเศษอัศจรรย์ของแต่ละคนมาแล้วดนผลเสียงส่องสนั่นบรหวนบทบันก้าวตาน
ใช้คำลด สวยทุกนางเลยค่ะสิบสองราศี เพื่อนเพื่อนราศีอะไรกันบ้าง ส่วนตัวของดิฉันคือพิจิกค่ะ งดงามเกินคำบรรยายค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆรุ่นหลังดีแหละที่ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมของ ประเทศเรา ชาติเรามันจึงมันใจ ใครวนดูสิบกว่ารอบแล้วบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ดิฉันรอคลิปเต็มของเขามานานมากดิฉันอยากดูอยากชมมากนะคะ สุดท้ายก็ได้มีวันนี้จริงๆอะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะสังคหจักรราศีค่ะ เป็นการแสดงสร้างสรรค์ด้านนาฏศิลป์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะทุกคนค่ะ ปรบมือค่ะ